กราบเรียนท่านประธานนะท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพทุกท่านครับ ในนามของกรรมาธิการนะครับก็กราบขอบพระคุณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านทุกพรรคนะครับเพราะว่าตั้งแต่ต้นจนจบสองปีมาเนี่ย มติเป็นแบบนี้หมดนะฮะคือเห็นด้วยทุกคน นะครับ มีเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะกราบเรียนฝากไว้นะครับฝากแบบฝากวันเดียวนะฮะ กฎหมายฉบับนี้นะครับจะไม่ทรงจะไม่ สมบูรณ์แบบเลยนะครับถ้าไม่มีกฎหมายประมงนอกน่านน้ำ เดินควบคู่กัน เมื่อ สองปีมาแล้วนะฮะตอนที่ประเทศไทยเมื่อสิบสองปีมาแล้วเมื่อประเทศไทยถูกกดดันจาก อี ยู เต็มที่ประเทศไต้หวันแก้โดยวิธีการออกกฎหมายสองฉบับนะฮะคือประมงภายในกับประมงนอกน่านน้ำแต่บังเอิญตอนนั้นทำไมเราไม่ทำผมไม่ทราบนะครับ วันนี้ถึงเวลาต้องทำแล้ว นะครับผมอยากเรียนว่าการ นอกน่านน้ำไทยนะฮะเป็นสมบัติสากล เราไปเอามามีแต่ได้กับได้ไม่มีเสียสักนิดเดียวนะครับโดยเฉลี่ยแล้วในอดีตเรือจากเรือนอกน่านน้ำ สี่พัน ลำเนี่ยเรานำสัตว์น้ำเข้ามาเนี่ยประมาณ สองแสน ตันนะครับเมื่อมาแปรรูปแล้วเนี่ยส่งขายได้เงินแสนล้านบาท แล้ว ปัจจุบันก็หายไปสิ้นนะฮะเหลือเรือประมงนอกน่านน้ำเพียงลำเดียวและส่งออก ไม่ได้เลยนะฮะต้องเอาวัตถุดิบมาทำนะครับก็อยากขอความกรุณาท่านว่า นี่เป็นวิธีการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ดีที่สุดและที่เร็วที่สุดและเรามีโรงงานอยู่แล้วนะฮะผมคุยกับสสทุกพรรคนะครับก็มีความเห็นตรงกันว่าที่จริงนะผมใจร้อนอยากให้เป็นวันนี้แต่แต่มันอาจจะมันเป็นไปไม่ได้นะฮะว่าขอความกรุณาท่านทั้งหลายนะฮะได้กรุณาร่วมกันยื่นญัตติด่วนนะครับ ตั้งกรรมาธิการศึกษา นะฮะขึ้นมานะครับผมและคณะเดิมสัญญากับท่านถ้าทำไม่ได้จะไปผูกคอตายนะครับภายใน สิบสองถึงสิบสี่ อาทิตย์พวกผมจะทำให้เสร็จท่าน แล้วก็ เมื่อตอนหาเสียงท่านก็ไปรับปากกับราษฎรแล้วกันขึ้นรัฐบาลใหม่มาร่างเลยนะครับภายในหกเดือนก็จะมีกฎหมายประมงนอกน่านน้ำขึ้นมาจะเป็นของขวัญชิ้นใหญ่นะครับให้แก่เศรษฐกิจของประเทศไทยและการประมงไทยกราบขอบคุณครับหวังว่าจะได้เห็นสิ่งนั้นจริงๆขอบคุณมากครับ